แม่นหยังอีก โอ้ยเนาะ บักหลามาฮับเอื้อยติลูก ป๊าด บักหลามาฮับเอื้อย แม่นหยังได้หญ้ามาฝากเอื้อยติ โอ้ยเนาะ มานี่ดู แม่นได้ไปได้หญ้ากับขยะมาแต่ไสล่ะบัดนี้ฮะ ไปได้หญ้ากับขยะมาแต่ไสครับแม่ มานี่เร็ว เอามา เอื้อยสิเอาไปถิ่มให้มา เอาขยะมาเลยลูก หนูไปเอามาแต่ไหน หนูไปเอาขยะมาแต่ไหนนี่ บ่ให้ผมนี่ โอ้ย กะสิคาบเล่นอยู่นี่ติคำแพง ไปเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สิลงรถแล้ว มาถึงก่อนเพื่อนนะคะวันนี้ วันนี้สิมาเอาชัยชนะค่ะ ไป อย่างหน่อยบ่มีหมู่ก็มีหมาละปะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ป๋อมแป๋มมาฮอดอาณาจักรสาวน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หันกล้องไปทางนั้นบ่ได้นะคะ มันสิถืก โอ้ย สิเอาอยู่ แม่นหยังเกาะ เอามาเบิ่งดู เอามานี่ คายออกดูลูก มานี่เร็ว ไป ขอใช้คำแพง โอ้ยเนาะ ไปไปไป มานี่ มานี่ ตามมา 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 กะสิคาบหญ้ามาให้กันกินโพดดอก มาถึงเป็นคนแรกนะคะ เพราะว่าหนูคิดว่าพี่ฮอดดี้ยังไม่ตื่น โอ้ย เราตื่นแล้ว พุ้นน่ะ หนูก็ว่า มื้อนี้เด้อ หนูสิมาเอาชัยชนะ หนูมาแต่เช้า หนูสิมาถ่ายคลิป หนูว่า อย่างต่ำกว่า 10 คลิปแล้วมื้อนี้ หนูว่า พุ้น พุ้น ลากันนึกว่าบ่ทันตื่น ถ่ายเอาโลดอ้ายเจ้านะ อ้ายมาเบิ่งหมาเก็บขยะ เออ รู้จักความกว่าเฮาบ่ตัน ลาว่าสิ โอ้ย ไปฮอดพอดีนี่บ่ได้ตื่นดอกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลาวก็ซิงไชยชนะอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
อ๋อ นอนเฝ้าคนนี้เนาะ
ว้า เมียจะเนาะ หันไปทางนั้นบ่ได้เด้อค่ะ
แต่ถ้าอีก อยากได้ยอดวิวหลายวะ พูดนะ หันแผ่นกล้องไปเวทีพี่น้อง
บ่เป็นหยัง อ้ายได้ 200 วิวก็อ้าว อ้ายเป็นหยัง อ้ายคือบ่ได้ขึ้นโปสเตอร์นำหมู่
เอาโปสเตอร์เพิ่นให้แต่ศิลปินที่แบบว่า ตอนนี้กำลังแบบ เพิ่นกำลังสิมีอนาคตไปข้างหน้า อ้ายเบิดอนาคต
<laughs> เออ อ้ายบ่ยากเด้เที่ยหน้าน่ะ เฮาไปปริ้นสติกเกอร์ สติกเกอร์ AC น่ะ เฮามาแปะใส่นี่
บ่ได้ บ่ได้ หม่องนี้บ่ได้ บ่ได้
เป็นหยัง
เพิ่นให้แปะอยู่หม่องนึงนี่ นี่
ใช่
นี่ นี่ บางคนเห็นไหม
โอ้ย
เอาแม่นตัวเนาะ
น่ารักกะถืกขี้ตมเบิดแล้วเนาะ มีไผแน่นี่
นี่ พ่อแหลมโอแม่แหลม นี่แม่วัด
โอ้ยไอ้วาด
แม่โจ
แม่โจก็มีว่ะ
ไอสู ไอออมแอม ไอ
บักลา
อุ๋งอิง
เที่ยหน้าเฮาอ่ะบ่ต้องยากเลย เพิ่นใหญ่ส่ำนี้
แม่น
เฮาเห็นบ่เฮาก็เฮ็ดเป็นไวนิลแหมอ้าย
เห็นบ่
เฮาลักมาห้อยนี่ มื้อใดแล้วมื้อใดหัวหน้าบ่ไปเฮาก็ห้อยเลยห้อยทับหัวหน้าก็ได้
อันนั้นตัวรูปในโปสเตอร์นี่เป็นคือทางบริษัทเขาเจ้าคัดเอาเอง
เอ้า
บ่แม่นว่าทางอันเฮาเป็นผู้ว่าสิเอาผู้ใดไปติดก็ได้อันนี้บริษัทปุ๋ยรุ่งอรุณเด้ อันนี้
อันนี้เพิ่นคัดแล้ว
เพิ่นคัดมามันเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเอามาติดให้เห็นบ่มันเป็นทีมงานคนไว้เขามาติดเด้
บ่
ทีมงานเขาเจ้ามาติดเอง อันนั้นคือการสวมโมทีเฮือน
อืม
ใส่ตรงที่
นั่นครับสีแดงๆหันกล้องไปบ่ได้
หันกล้องไป
อันนี้ติดอันนี้
สติครับสติ
อ้ายลาว่าคันมีโฆษณาคันมีสปอนเซอร์อีกอย่างหนึ่งเขาสิได้ติดอยู่
เออ
น้ำยาล้างห้องน้ำ
มา
อือ
กับอันดาวขาวเนาะ ดาวขาว
เออคันสุราจั่งซี้เป็นตาเฮาพอเข็มอยู่เดะแม่แก้มแม่นซี้เนาะ
เออบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ มันต้อง เป็นโตเป็นเห็นไหมเป็นโตซุ่มสังฆทานเป็นเห็นไหม
โอ้ยเนี่ยติดกันได้
สนับสนุนโดยสังฆทาน
สังฆทาน
อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับผู้วายชน ญาติมิตร
มีรูปผู้ใดเป็นหัวหน้าแกนนำเรา
สหายที่ล่วงลับไปแล้วครับ ช่วยกับหัวหน้าแกนนำกับพ่อเข็มพ่อผู้เดียวเนาะ เลี้ยงมันเกิงเลี้ยงลักษณะเดียวกันนี่ละนี่ละปึ๊บนี่พ่อเข็มก็สิอยู่เทิงกหมู่
พ่อเข็มอยู่เทิง
ลงมาก็จังเลี้ยงลำดับไล่ลำดับกันลงมาเออลงมา
พ่อเข็มแม่แก้มพี่ฮอดดี้หล้า
เนี่ย
อีกสองคนผู้ใดนี่
แม่น
พี่โอ
หาใส่ตัวเนาะ
ห่วยอายุแล้วอยู่
ให้อยู่น้ำ
ให้อยู่นำอยู่เดะ
กันตัว
อายุเมืองหลัง
ให้เล่นนำอยู่
ฟังทางนี้ก็สิเป็นคู่สังฆทานแม่นบ่ คู่สังฆทานแม่น
เป็นคู่ มีหยังแหน่ในสังฆทาน
ห่วยเว้ย ผมจะขายยาสีฟัน ข้างใต้ก็เป็นโฟมมาที่นี่
บู โอ้โห
โฟมแม่น
ส่งสิได้หลายดิ
เฮ็ดให้มันส่งขึ้นหลายๆนะครับ
ส่งสิได้หลายดิ
โอ้รายการเลย
มีมีดโกนกินขี้สนิมบ่
เออมีคนเนี่ย
เออโอเค
น้ำเปล่าน้ำเปล่าอันนึงเปล่า
เป็นจั่งใดมื้อนั้นเราถ่ายคลิปแยกวงกัน
อะไรก็
ถูกร้ายบ่
ถึกแล้วเนาะ ทั่วโลกแล้วเนาะ
<laughs> ทัวร์ลงบ่
นั่นทั่วลง งานของเราเด้อ
คอนเทนต์
หาทัวร์ให้เจ้าของบ่เคลียร์ที่จอดเรียบร้อยพู้นเดะเพิ่น
หาทั่วให้เจ้าของ แม่น
เรามีหม้องจอดรถแล้วล่ะบ่เป็นหยังติ
เขาจะว่าเขาต้องทั่วลงว่ามันตั้งสีดังกันเนาะแต่ว่าบ่ดีไปไหนเนาะ
<laughs> ถูกร้ายบ่
ว่าจะโอ้ยโอ้ย
เคยเจอได้เคยเจออยู่ว่า
เห็นไหม
หากินน้ำน้ำมันดีดอกเพิ่น
แม่นอีหลีดิ
หากินน้ำมันได้บ่โดน มันได้ข้าวเดียวแล้วว่ะ
อ้าย อากาศทางนั้นดีดิ
นะอากาศดีจะถ่ายไปเบิ่งที่เลย
ไอ้เกมมาไทยได้อยู่ดิล่ะ
ถ่ายได้อยู่แต่ว่าเขาลบออกคือเก่าเด้อ
ประมาณนั้น
ถ่ายแล้วก็ลบออกไป
ผู้ใดล่ะมาบัด
ถ่ายลงบ่ได้
ไผ
เนี่ย
ไว้อาจารย์ของเราต้อนรับ
ว้าย หัวหน้าปัวตัวนั้นเนี่ย
ผู้ใด
หัวหน้าปัว
พวกการใช้
เอ้า แล้วคือพลาด
เอาแต่จอหนาแล้วเลยจอหนาแล้วเลย
มาแล้วครับ
ไปเลี่ยงกันนะ
บอมาเว้ย โอ้โห
เลี้ยว
โอ้ยพอจอดเถอะพ่อเอ้ย
ทำนี้โอ้
เจ้าก็ได้เนาะ
ยว่าเป็นซุปตา โอ้ยครับนี่สิ
ย่านแตะคนได้ดีแต่เนาะ เนี่ย
โอ้
กลับหนีพี่น้องกลับหนีหมดอะไปแล้วไปแล้ว
โอ้
เราเลี้ยวเห็น
โอ้ย
โอ้ยเมียเด้วะ
กล้องอะซุปตาไงอะ
ไปซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่ได้ทายแล้วดอก
เออเดี๋ยวไปเรียกเขามา
เราดังตัว
โอ้ย
คนดังได้นั่น บอกไง
เอาพ่อขี่รถพ่อน้ำมันหลวงโอ้น้ำมันพ่อ
เอาไปรถเอาอีกรอบนึงเนาะ
น้อยไปเก็บแม่ลูกไปเก็บพุ่นขยะ
เอาอีกรอบนึงเอาตั้งไว้ตั้งไว้ครับตั้งไว้
จอดมาเนาะพี่น้องครับ8 นาทีพอดีแหละ
มานอนกันเลยบ่
สวัสดีที่การใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผอ.ท่านผอ.
ครับมาแล้วมาแล้ว
มานอนกันเลยบ่
โอ้ย
ต้อนรับอาจารย์ครับผม
ไอ้เอ้ยผอ.สวัสดีครับผม
ว่าคือมาหาอีพ่อดีแท้นี่
เอ้ย
หมามันยังมีมารยาทกูมือเจ้า
เอาหมูข่อยกับมีประหยัดปะเนี่ยตัว
เอา
มันมาก่อนแหม
โอ้ย
จะซัวกว่าหมาแหม
แน่
เออไม่แล้วด่า
ใช่เงียบเงาบักคักเลยมือนี่
พ่อก็ไปติ
ไปบัด
หาแดกดาก
ไปได้ไปไทยเอาโต๊ะว่าหัน
เอาเด็กน้อยกลับไป
ทีเด้ ให้เอาหมา
ข้าวมาบ่
เออ
เอา
โอ้ยพุ่น
บ่
บ่แม่นนี่ เพิ่งตื่น
บ่อาบน้ำไปแล้วนี่
โอ้ยเฮาบ่แม่นโตเนาะ
เนี่ยนี่เสร็จแล้วครับ
เอาอีหลีบ่อ้าย
อาบเนี่ยอายุเห็นว่าแต่
มันสิไม่กินข้าวกล้องเด้นี่
อาทิตย์ละเทื่ออายุเห็นว่าก็ได้เนาะ
โอ้ฮะ
มาไอ้มาตั้งกล้องมา
ทาย หาทายพักทายหยาไปซั่นล่ะ
ใครอยากว่าตั้งกล้องจังหน่อยแล้ว
ไอโฟน15สิไปเอาแล้วนี่
เนี่ย ซุ่มใส่อยู่นี่ดิ
ฟาดทิมตัวเนาะ
มาบอกคือ
รวยแท้เนาะพ่อข่อย
ไอ้เอ้ย
เบ็ดบ่เสียมกับว่าเสียมดิ
เออ
ก็เป็นสละ
โอ้เป็นสละเราก็เมาหลินเมาหัวเป็นสละที่จริงเลย เล่นกับพ่อได้ส่งไปหาเน้นหายังนี่ละ เงินหน่อยเงินแรงไปเนี่ย
ก็บ่มีภาระจะต้องรับผิดชอบ
เอาลงมาตั้งกล้องเขาจากเบื้องสวัสดีพี่น้อง
เป็นขี่ขาเมียปานนั้นเนาะ
นะ
ก็บ่แม่นว่าถ่ายคลิป จนสิลบสิตายแล้วผู้ใส่เงินนอนอยู่บ้าน
ไปรางวัลเนี่ยรางวัลตอมปาก
แรงนะ
กมลชัยอันไปโรงพยาบาลเลยดิ
เนี่ย
นอกเมื่อคืนนี่
นอกเมื่อคืนผม
ตีไหนบุ
บ่นอกเจ้าใดถ่ายจนว่าสว่าจนว่าบอดไปไหม อยู่ถ้าเจอเขาจะซ่อมเสด็จแบนกันคือตี 2ตี 3เทื่อบอดสิมาอาบน้ำ
นี่ คนหนึ่งเดี๋ยวจะเอายาแก้ปวดขามาเผื่ออยู่ ของมีซองอันก็ฝากมาให้
บ่ ยางเบิดผมยางเบิดมือ
กำลังมันเด้
โอ้ยโอ้ยปิดรถถอดลงมาถอด
อ้าวก็ทายไปตัวสิว่า
ใช่เจ้าเป็นดาราของช่องไหมตอนนี้ไหม
บ่
โอ้ยสวัสดีพี่น้องไว้ครับทักทายกันช่องเช้าๆครับผม
ย่ำ เดี๋ยว ย่ำบ่มีคนละกูเป็นดาราซ่องโลด
เอียงเอาอีกแล้ว
ย่ำคนหลายๆบ่เห็นหัวกู บ่ทายเอากูแหม่ ย่ำบ่มีคนอู้บ่เป็นดาราซ่อง เด็ก
มันเป็นแนวทางของยูทูบเบอร์ครับพี่น้อง
เออ
นี่แหละค่ะพี่น้องงวดสีมานี่แหละค่ะอันนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวว่าต่อไปที่มาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ
ตามมา2 ปีแล้วบอกเทื่อ
สวัสดีตอนเช้าครับผม
เต้าสื่อแล้ว
มีขอบคุณทุกการรับชม
103ยังอยู่ในใจ
ซื้อ03กับ05 พ่อบ่ต้องซื้อหลายจันโอได้จะคลิปแล้ว
พระเอกที่มาเร็วที่สุด
สองครับแต่คลิปนี้
เอา
คลิปแรก
ไอ้ขอไปลงก่อนเด้อ
ไปลูก
มันสิบ่ทันหมู่
เนี่ย
มันไม่ยังไหม
พี่น้องคะหนูไปลงคลิปก่อนค่ะ
ซีรีส์แล้วมันนี่
มื้อนี้คลิปแรกค่ะพี่น้องคะแต่ว่าไปไทย มื้อนี้วันพระเด้
แล้วพ่อมึงออกมาถ่ายเนาะ
<laughs>
แล้วพ่อมึงออกมาถ่ายเนาะวันพระ
ยังไงขาดพอบอกว่าจะ โอ้อะไรย่อมนั่งอีหลี
ไอ้แปมถ่ายแต่วันพระก่อน
เออ ตายแต่วันพระ เดือนหนึงกันเฉพาะวันพระเท่านั้น
เดือนหนึงวันพระมี4มื้อ
เออ
4มื้อเท่านั้นน่ะที่ดู
เดือนละ4 คลิป
เอ้ยเว้าไป พี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะคะแต่ว่าต่อไปหนูจะสิถ่ายอิหยังให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
อ่า ได้ไหมนั่นไหม เออพี่ คือเก่าละคือเก่าละ เออ
หมาน่ะบอก
เอกเอกตื่นแล้ว ว่าสังกาดตื่นตะเสาแต่ว่า
ที่ได้สอบล่ำมัน
เออมื้อนี้ซ้อมล่ำพร้อมพี่น้องครับม่วน
มื้อนี้แม่นบ่ล่ะมื้อนี้เขาสิ
ซ้อมใส่ดนตรีพร้อมครับมื้อนี้ครับ ซ้อมใส่ดนตรีครับผมดนตรีสด
ไม่เกี่ยวกับหมอลำอันนั้นเฉพาะไอ้นั่น
ว่าเจ้าพร้อมเจ้าก็พร้อม
เฉพาะคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตป่ะ อ๋อ
ตกลงเขาเป็นหมอลำบ่
ล่ำแนวมาล่ำแนว
<laughs>
เขาก็เป็นตัวเขายืนอยู่ทั้งเวทีหมอลำแสดงว่าเป็นหมอลำเบิด
มันมีแนวอะไรก่อน
โอเคค่ะพี่น้อง
ที่มันเป็นผูก
เดี๋ยวไปซองเบิ่งทางครัวกันค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ย